สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดนะครับสันป่าตองเชียงใหม่นะครับวันนี้เดี๋ยวมาติดตามราคากันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับผม อามาเปิดตัวครับอ่านี่ก่อนครับผม อันนี้แม่สาวเนาะ อ่าแม่สาวนะครับผมผสมหรือยัง
สองผ่านสองรอบครับ
อ่าได้ผสมไปแล้วผ่านสองรอบครับสี่สิบวันนะครับผม อ่าผสมหกแปดผสมเคฟหกแปดนะครับอ่าท้ายสูงประมาณเมตรสี่สิบครับแม่สาว ผสมพันธุ์สองรอบ นี่นะครับ ราคาครับ
สามสอง
สามสิบสองนะครับราคา สามหมื่นสองนะครับผมเนี่ย สามหมื่นสองครับราคา ห้องอยู่ครับราคานี้ต่อรองได้เอามาตัวนี้ครับผม อ่าลูกเคฟหกแปดครับหัวปูครับ อ่า อ่าเปิดไว้ซาวหกนะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่าคู่นี้เนาะวันนี้ อ่ามาสองตัวครับอ่า พี่น้องสนใจครับติดต่อมาได้ครับผมอ่านี่ครับเจ้าของวัว ลุงวินครับสวินฟาร์มครับผมเนี่ย สนใจก็โทรมาครับมาพอตัวครับ ครับผมมันๆครับผม อ่าขยับมานี่ครับผมอ่า อันนี้ครับผมอ่ะเป็น คู่แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ อ่าคู่แม่ลูกนะครับผม พี่พลอยอ่าคู่แม่ลูกนะครับผม อ่าสูง แม่มันท้ายเม็ดห้าสิบ อ่าท้ายเม็ดห้าสิบมีครับผมนี่ครับลูก อ่ะ อันนี้หมออู้อย่างนะครับใครจำงัวได้ครับนี่ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับตัวแม่นะครับ นี่ครับ อ่าเป็นงัว อันนี้ผมบอกเลยนะครับเป็นงัวเก่าของผมเองครับพี่พลอยครับนี่ใบครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับนี่ใบครับ อ่าอันนี้ชื่อนะครับผมนี่ เป็นงัวผมเองนะครับ ที่ผมขายไปแล้วครับ อ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับลูกตัวแม่นะครับ อ่า นี่นะครับผม คู่นี้ตัวอะไรพ่อ
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าสิบห้านะครับนี่ ห้องอยู่ห้าสิบห้านะครับ นะครับ อ่าคู่นี้คู่แรกนะครับมา คู่ที่สองครับ เนี่ยครับ คู่แม่ลูกอีกหนึ่งคู่ครับ อ่าอันนี้ก็ลูกสาวนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นลูกสาวล็อกกี้นะครับสิบทับหนึ่งล็อกกี้นะครับผม อายุไล่กันเลยนะครับครับ อ่าลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ย อายุไล่กันนะครับ หัวคอกเดียวกันนะครับ อ่านี่นะครับผม อันนี้ก็ผมผสมเองกับมือนะครับผม อ่าล็อกกี้นะครับผม เนี่ยครับผม สิบทับหนึ่งล็อกกี้นะครับ ใบหลอดชัดเจนนะครับหัวสองคู่นี้นะครับผมคู่นี้เท่าไหร่พ่อ
คู่นี้ห้าหมื่นครับ
คู่นี้ห้าหมื่นนะครับผมคู่ล็อกกี้นี้ห้าหมื่นต่อได้อยู่นะครับ อ่าคู่นี้อ่าสี่บาทศูนย์เก้าหก ห้าสิบห้าต่อรองได้นะครับแม่ลูกแม่นะครับ อ่า พี่พลอยครับผม กับลูกสาววิสานะครับผมฮะ สองคู่นี้นะว่าเนาะ
ครับสองคู่
อ่าวันนี้นะครับนี่เจ้าของวัวครับผมอ่าพ่อสมครับ พี่น้องพึงใจสนใจติดต่อมาได้แล้วครับผมมาต่อรองเอาครับผม
ต่อรองได้ครับ
ครับพ่อขอบคุณครับมันมานครับพ่อครับ อ่าขยับมานี่ครับผมอ่าเป็นแม่ แม่ผสมแล้วนะครับเนาะผสมพ่อคุมฝูงเนาะ อ่าผสมหนึ่งพฤศจิกาได้สองเดือนไปแล้วครับจะเข้าสามเดือนแล้วครับอีกไม่กี่วัน อ่านี่นะครับแม่นี้ อ๋อผสมกลมเนาะ อ่าผสมกลมนี่ครับอ่าผสมกลมปศุสัตว์นะครับผมอ่าบามันนะครับผมเป็นลูกเป็นพ่อบามันนะครับผมจะเข้าสามเดือนแล้วครับสิ้นเดือนนี้ก็สามเดือนละราคาครับ
ราคาสองหมื่นพัน
สองหมื่นพันนะครับราคาสองหมื่นพัน
ตัวนี้สองหมื่นหก
อ่าอ่า
สิงหาเนี่ย
อ่า ตัวตัวนี้สองหมื่นหกห้าร้อยนะครับหัวแม่มุกใหญ่นะครับผม อ่าผสมอ่า เค เอฟ สามหนึ่งครับอ่า อ่าผสมสามหนึ่งนะครับผม ผสม เค เอฟ สามหนึ่งครับผม นี่ ใบหลอดนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ตัวไหนก็
นี่เสาหกกึ่ง
เสาหกกึ่งครับเนี่ยสองเนี่ยครับ
เราได้
ราคาห้องต่อรองได้มีกี่ตัววันนี้ สองตัวนี้นะครับผมนี่เจ้าของวัวครับผมไอ้น้อยเขาครับป่าน้อยเขาครับผมพี่น้องพึงใจโทรมาเนอะใส่เบอร์โทรฮื้อนะครับผมติดต่อมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันๆครับไว้ อ่าขยับมาทางกลางนี่ครับ ตัวนี้ลูกมันตัวไหน ตัวเขียวเนี่ย อ่ากู้กู้ไม่ลูกเขียวนี่ตัวไหนกู้ไม่ลูกเนี่ย สามหมื่นกู้นี้นะครับผมลูก อ่า อุ้ย ครับผมนี่ครับผม อ่ากู้นี้นะครับสามหมื่น กู้นี่เนาะ เอ่อตัวนี้ลูกตัวผู้นะครับผมนี่ แม่ใหญ่แม่มุกดำใหญ่นี่ตัวไหนครับแม่นี้ ครับ สามหมื่นห้านะครับนี่ครับแม่มันเนี่ยครับลูกลูกมันตัวน้อยเนี่ยครับตัวน้อยตัวผู้เนี่ยครับ ไออันนี้ตัวนี้ลูกตัวไหน อันนี้กู้ที่กู้นี้ตัวไหน สามหมื่นเหมือนกันครับอันนี้ลูกแม่นะครับนี่ตัวนี้ลูกลูกตัวนี้ลูกแม่นี้นะครับ นี่ตัวนี้ลูกแม่นี้นะครับผมนี่ อ่าอันนี้สามหมื่นเหมือนกันครับแม่โบดนะครับ อ่าสามกู้นะครับนี่ ลูกแม่กับลูกปู่สองกู้ นี่ราคานะครับ
รถเกียร์บัตร
โอ้อันนี้แฟดปะ
อันนี้บัตรตัวนั้นมาใจ
อ๋อตัวนั้นมาใจ ตัวน้อยนี่ลูกแม่เนี่ย อ่าตัวไหนครับอ่ะ
หมื่นเก้า
หมื่นเก้านะครับคู่นี้นะครับอันนี้ลูกผู้เหมือนกันครับ อ่าปู้นะครับผมนี่ อันนี้หมื่นเก้าครับนี่ นี่ชุดนี้นะครับผมนี่ สามสี่กู้นี้นะครับผม นี่เจ้าของงัวเขา
ตัวนี้เก่าไป
อ่าตัวนี้ก็ปันครับนี่งัว
หนึ่งเก้าหกหก
นี่ก็ปัน คนขายงัวนะครับนี่ครับป่าเจียดเขาครับพี่น้องพึงใจสนใจนะครับงัวชุดนี้ติดต่อมาครับผมขอบคุณครับมันมันครับป่าครับผมนี่ อ่ะมาชุดนี้ครับ ชาโลเล่กู้ตัวละสามหก กู้เนี้ยอ่ากู้นี้สามหกครับชาโลเล่นะครับ แม่ครับกู้นี้ครับอ่า อ่ะสาวหกครับชาโลเล่กู้นี้สองหมื่นหกครับ เนี่ยกู้แรกครับสองหมื่นหกนี่เหรอนี่เนาะ อ่าตัวนี้สาวห้าตัวนี้สาวเนาะ ตัวนี้สาว สองหมื่นห้าครับ อ่ามีกี่ตัวครับวันนี้
โอเล่
ตัวเล่นั่นแฮม อ่าเล่เล่ตัวนี้ตัวไหน
ห้าเกิน
สิบห้าเครื่องอ่าตัวนี้สิบห้าเครื่อง นะครับผมอ่าตัวนี้สิบห้าเครื่อง อ่าชุดนี้เนาะ อ่าชุดนี้นะครับผมนี่เจ้าของงัวครับผมสีเก้งครับพี่น้องเปิงใจครับโทรมาเนอะ
ครับผม
มาต่อรองเอาใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับมันมัน อ่าขยับมานี่ครับ ขยับมานี่สาวน้อยอันนี้ตัวไหน
สิบห้าเกินครับ
สิบห้าเครื่องตัวเดียวนี่ครับ
เหลือตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวตัวเดียวขายดีครับนี่เอาเจ้าของงัวสิบห้าเครื่องครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยครับผมเอ่อ พี่น้องปึงใจนะครับผม อ่าโทรมาได้ เนี่ย สิบห้าเครื่อง
แดงดิ
อ่า เนี่ยต่อรองได้ครับสิบห้าเครื่อง
นี่ใจออกครับ
ฮะมันมีเนี่ยครับผมพี่น้องปึงใจโทรมาเด้อใส่เบอร์โทรไปเถอะนี่เจ้าของวัวครับผมขอบคุณครับมันๆครับ อ่านี่นะครับผมนี่ ของเสียเจนะครับนี่ตัวนี้นะคุณเออไปแล้วไปขยับไปต่อครับ อ่าขยับมานี่ครับ สาวท้องแรกเนาะ อ่าสาวท้องแรกครับผมนี่ตัวนี้นะผสมยังไว้ ฮะ อ่าพ่ออยู่หั่นครับพ่ออยู่ในถุง นี่ สาวท้องแรก อ่าเนี่ยครับพ่อครับทอย นะครับผม กี่เดือนละ
ไอ้ห้าเดือนปลาย
ห้าเดือนปลาย อ่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นปลาย
สามหมื่นปลายครับผมอ่านี่ อ่านี่นะครับผมอืม ครับผม เนี่ยครับอ่ะ
ท้องแรกนี่
ท้องแรกสามหมื่นปลายครับผมนี่นะครับผมตัวเดียวนี่ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็จ้าง
อ๋อตัวเดียวนี้นี่นะครับผมพี่น้องสนใจครับ ติดต่อมาได้เนี่ยครับเจ้าของวัวพ่อคำครับผมพี่น้องเพิ่งใจโทรมาเนอะผมใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับมันๆครับ อืม อันนี้อย่างนี้ของไผ่
บามัน
อันนี้ก็แม่นกะเอาตัวใดนี่ตัวนี้
นี่หมื่นหก
หมื่นหกอ่าตัวนี้หมื่นหกครับพี่น้องเพิ่งใจครับ มาดูตัวครับมาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับมันๆนะครับผม นะครับแม่มันสาวทองแรก
มาตัวเดียวครับ
อ่ามาพอนี้ครับผมอ่ะพ่อพันธุ์ครับ
ครับสี่หมื่นแปดสามหมื่นแปดครับ
เนี่ยครับ สามหมื่นปลายครับผมพ่อพันธุ์นี่ครับ
เออ เอาก้นหน่อยอย่างไร
ประมาณนี้
นี่
สามหมื่นปลายครับ
เออ
อ่าพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์คุ้มฝูง
เออ
อันนี้ สามหมื่นปลายนี่เจ้าของวัวตัวเดียวนี่เนาะ
ครับ
อ่าลุงใจครับผมพี่น้องเพิ่งใจโทรมา
ลูก เค เอส สามหนึ่งครับ
อ่าติดต่อมานี่นี่พ่อมันเป็นว่า
นี่ก็มัน
พ่อมัน เค เอฟ สามหนึ่งเอา สนใจนะครับเพิ่งใจโทรมาติดต่อมาได้นี่เจ้าของวัวลุงใจเดี๋ยวผมใส่เบอร์ไปเถอะ
ครับ
ต่อรองเอาครับขอบคุณครับมันมัน
ครับมันมัน
อ่ะ มาพอเอ่อชุดนี้ครับสาวนี้ตัวใดครับ สาวแปดเกลืองครับสาวนะครับ เอาหน่วยก้านดีครับผม หน่วยก้านดีแข้งขาดีครับ อ่ะเนื้อตัวดีครับลูกกระทบ ซับ สาวแปดเครื่องครับตัวแรกครับผมอ่าตัวมุกนี่เนาะ อ๋อตัวนี้ขายไปแล้วครับตัวไหนแฮมนี่ครับ อ่าสิบสามเครื่องนะครับบีบนะครับอ่าเรียปูเอ่อบีบปูนะครับสิบสามเครื่องครับผม
มือมือเขามาหา
อันนี้ขายไปแล้วครับกูไม่ลูกนี่สิบหกเครื่องลูกแม่เนาะ อ่าลูกแม่ครับนี่ ชุดนี้นะครับผม อ่ะ
ไอ้บุญธรรมไอ้บุญธรรม
อ่าครับผมอ่าพี่น้องครับชุดนี้นะครับของป่าบุญธรรมนะครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์ไปให้ครับพี่น้องปึงใจกับโทรมาอ่าขอบคุณครับผมมันๆครับ อ่านี่ครับวันนี้บรรยากาศนะครับผม อ่าขยับมาทางนี้ครับไปครับพ่อหัว มา สาวเนาะ
ครับผม
อันนี้สาวเนาะ อ่าตัวนี้สาวครับอ่ะบามัน ลูกกระทบครับผมอ่าตัวนี้ตัวใดพ่อ
สองหมื่นแปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดห้าร้อยครับราคาห้องอยู่ครับหัวสูงเมตรสี่สิบ ขายนะครับมีอยู่ ราคาห้องอยู่ครับสองหมื่นแปดห้าร้อยตัวนี้แม่เนาะ
ครับนี่สองแปด
อ่าตัวนี้ท้องแปดเดือนแล้วครับผม อ่าจิมเริ่มย่อนแล้วครับอ่า
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดนะครับผมอ่าใส่ ใส่พ่อใบหรือพ่อขุม
พ่อแฟพ่อ
อ๋อพ่อพ่อขึ้นตัวนะครับผม ตัวไหนก็สองหมื่นแปด อ๋อสามหมื่นแปดครับผมสองตัวนี้ครับพ่อ
สองตัว
สองตัวครับผมนี่เจ้าของงัวครับผม ลุงจันทร์นะครับพ่อจันหมวกสารเฮานี่พี่น้องเพิ่งใจโทรมาเนอะต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับพ่อมันๆครับ สายคุณเนาะ
นี่มันตัวแน่
อ่ะ มาพอสายคุณนะครับผมมาเนี่ยงัวปูครับเข้าคุณครับนี่
หมื่นห้า
ตัวเท่าไหร่
หมื่นห้า
หมื่นห้า อ่าตัวหมื่นห้าครับผมนี่อ่ะ งัวปูครับทรงนี้ครับเข้าคุณครับเท่ากันนะ
เท่ากัน
อ่าราคาเท่าเดียวกันนะครับผมชุดนี้ นี่ครับหมื่นห้าหมื่นห้า งัวปูนะครับนี่แม่นเหรอ
เออนี่แม่น
อันนี้ก็แม่น ครับผม
นี่ตัวแม่
อันนี้ตัวแม่ตัวแม่นี่ตัวไหน
สิบห้าเหมือนกัน
สิบห้าเหมือนกันนะครับอันนี้งัวแม่นะครับมีตัวแม่ตัวเดียวนะครับ สามตัวนี้เป็นงัวปูนะครับผมนี่ เจ้าของงัวนี่
ลุงทอง
ลุงทองครับผม พี่น้องสนใจครับเพิ่งใจก็โทรมาติดต่อมาได้ครับมาดูตัวครับต่อรองเอา นี่ครับราคาตัวหมื่นปลายหมื่นปลายครับ ขอบคุณครับผมมันมานะครับ
ครับผม
มานะครับพี่น้องครับก่อนนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับเนี่ย อ่ามันก็สีสีโล่งๆครับพี่น้องครับ นะ คนกับปนักงัวกับห่างๆอยู่ครับผม อย่างว่านะครับ เศรษฐกิจนะครับพี่น้องครับไปเห็นใจถึงคนซื้อคนขายนะครับผม นะอดทนเอาครับ อ่ามากู้นี้ครับกู้แม่ลูก ลูกปูครับ นี่นะครับแม่มันครับ อ่าลูกมันกำลังได้สักเดือนปลายนี่ก็ สองเดือนได้หรอ ตั้งใดเนี่ย
สามหมื่นแปด
สามสิบแปดนะครับผมเนี่ย มันเป็นลูกปูนะครับแม่มันเนี่ยใหญ่ดีอยู่นี่ กำลังเกิดได้สองเดือนนี่ก็มาถึงอ่ะ
ประมาณนะ
สองเดือนนะครับอ่ะนี่ครับผม อ่า
สองเดือนนี่คิดแตกอ่ะ
สามหมื่นแปดนะครับ ราคาห้องอยู่มิกี่กู้ครับ
เนี่ยมันมันคู่ทั้งคู่เนี้ย
กู้นี้นะครับเนาะอ่านี่เจ้าของวัวครับผมอ่ะลุงมีครับ
ครับผม
พี่น้องสนใจครับเปิงใจโทรมาเนอะผมใส่เบอร์ไว้ให้ครับมาต่อรองเอาขอบคุณครับผมมันมานะครับ
ครับ
นี่นะครับผมลูกมันไปแอลนะครับผมเตรียมไปพ้นละ <laughs> แอลดีครับเนี่ยแม่มัน อ่าใหญ่หนาดีอยู่ครับ อ่าขยับมานี่ครับสวัสดีครับไอ้
ครับครับ
แม่นี้กะ
ครับผม
อ่าหื่นหรือยังผสมหรือยัง
ยังอ่ะครับ
ยังอ่ะแม่สดมาแม่เปรี้ยวเนาะ อ่า
ติดลูกมันขายไอ้เนี่ย
อ๋อปีลูกมันขายไปแล้วตอนนี้จะได้ไอ้
สิบแปดครึ่งครับ
สิบแปดเกลืองนะครับอ่านี่ครับผม แม่เปรี้ยวนะครับแม่แยกลูก
อ๋อได้ลูกเดียว
สิบแปดเกลืองนะครับผมตัวนี้ตัวแรกมีตัวเดียวกะ
มีกู้ไม่ลูกกู้
อ่าไหนกูไม่ลูกนี่ครับกูไม่ลูกนอนอยู่เนี่ย อ่ากูไม่ลูกนะครับผม อ่ากูไม่ลูกแม่นะครับผมนี่ อ่าเนี่ยแม่มันแม่เป็นแม่เหลืองนะครับผม นี่ อ่าใหญ่อยู่เท่าไหร่
สามสิบแปดครึ่งครับ
สามสิบแปดเกลืองนะครับคู่นี้นะครับผม
ลูกแม่
ลูกแม่นะครับผม นี่ครับเนื้อตัวดีอยู่
ส่งลูกก็ดีนะใช่ครับ
หน้าตาดีอยู่ครับลูกก็จัดเหมาะอยู่ ส่งลูกดีอยู่ครับแม่มันใหญ่สามสิบแปดเครื่องอ่าพี่น้องสนใจครับเปิงใจโทรมาครับนี่เจ้าของว่าอ๋อปูนี้กับแม่เนาะ อ่านี่มันตัวครับ นี่ตัวนี้ตัวเหลืองนี่ตัวไหน
ตาหกครึ่ง
สาวหกเครื่องแม่เปรี้ยวเนาะ
ครับ
ครับแม่เดียวนะครับแจแล้วครับผมอ่า แม่เดียวครับผมสาวหกเครื่อง
อ่าแก
ครับ นี่เจ้าของวัวครับไอ้มุ้ยครับ
ครับ
พี่น้องสนใจโทรมาครับผมใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับมันมันครับ
ครับขอบคุณครับไอ้เชษครับ ครับ
อ่าขยับมานี่ครับ แม่ลูกอะ
คู่นั้นลูกครับ
อ่าคุณแม่ลูกครับแม่หัวโล้นธรรมชาตินะครับผม แม่หัวโล้นแล้วครับผมท้องว่างนะครับเนี่ย อ่านี่ลูกครับลูกตัวแม่เท่าไรครับ
เปิดไว้สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าครับอ่าราคาห้องอยู่สี่สิบห้านะครับผม อ่านี่ครับ ตัวแม่นะครับผม ลูกแม่นี่ อ่านี่ครับผม แม่นะครับผมอ่าสี่สิบห้ากู้เดียวนี่เนาะ
คู่เดียวครับ
นี่เจ้าของงัวครับลุงหนวมน้ำดิบครับลุงหนอมน้ำดิบพี่น้องสนใจครับ โทรมาต่อรองเอาครับผมมาดูตัวนะครับขอบคุณครับมันมันครับ
ครับ
อ่าขยับมานี่ครับมาทางในนี้ไปเกาชำชานี่ครับพ่อกำนันเขาอ่ะแม่แรกนี้ตัวไหนก็สิบเจ็ดเครื่อง
ลูกสามหมื่นเอ็ด
สิบเจ็ดเครื่องกูไม่ลูกนี่เหรอ อันนี้สิบเจ็ดเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ แม่เดียวนะครับผมนี่ กูไม่ลูกนี่สามหมื่นเอ็ดกะ กูไม่ลูกนี่สามสิบเอ็ดครับกูลูกปูนะครับนี่แม่ แม่ลูกลูกปูนะครับผมนี่สามสิบเอ็ด นี่เหรอ กูนี้ หมื่นห้า คู่นี้นะครับแม่นะครับผมลูก เนี่ยครับลูกสาวนะครับผมเอาหมื่นห้านะครับ อ่ะไปหาแม่นี่หมื่นห้า นะครับผมกูไม่ลูกนี่หมื่นห้าครับผมนี่เหรอ แม่มุกนี่สิบหก แม่แดงสิบสี่นะครับแม่มุกนี่สิบหกนะครับ อ่ะหมื่นหกนะครับนี่ครับแม่มุกนี่นะครับผม อ่าแม่แดงนี่หมื่นสี่นะครับผม อ่ะเนี่ยครับ อ่าชุดนี้นะครับ อืม นี่ครับเจ้าของอยู่นี่ครับพ่อกำนันเขาครับพ่อกำนันแดง นะครับชุดนี้นะครับพี่น้องสนใจโทรมานะครับผมใส่เบอร์มาเถอะขอบคุณครับพ่อมันมันครับ อ่ะมาผู้นี้ครับ แม่ดำใหญ่ครับผมนี่ลูกขาวเนาะ ลูกปูขาวครับเนี่ยคู่นี้นะครับแม่ลูกครับคู่เดียวนี่กะ
ครับ
ตะแด
แถวแถวหกกึ่งครับ
สาวหกนะครับแม่ดำใหญ่กับลูกปูขาวสาวหกเกิงห้องอยู่ ต่อรองได้ครับนะคู่เดียวนี้นี่เจ้าของหัวไอ้ผู้ครับ อ่าพี่น้องภูมิใจครับโทรมาครับมาต่อรองเอาเนอะมาดูตัวเอาขอบคุณครับผมมันๆครับ
ครับผม
อ่าขยับมานี่ครับผม ลุงสอนแม่หัวโล้นนี้ตะไหน แม่โล้นนี้ตะไหน ฮะ สาวตะไหนก็ สาวสาม ท้องว่างเนาะ อ๋อผสมไปแล้วเดือนกว่าครับนี่เนี่ยสาวสามนะครับแม่แรกนี้นี่เหรอแม่เนาะ อันนี้ตะไหนนี่สาวนี่ สิบแปดครับสาวน้อยนี่สาวนี่สิบแปดครับผมหมื่นแปด อ่ะเนาะคู่นี้ อ๋อตัวนี้คู่ตัวนี้ ครับผมสาวสาวสอง สาวสองตัวน้อยนี้แม่เนาะ อ่าสาวสองครับแม่แม่เปียวนะครับแม่เปียวครับตัวนี้ตัวน้อยนี้สิบสามเนาะ อ่าตัวแม่หมดนะครับผมนั่นเหรอหมูน้อยเหรอ
อันนี้คู่นี้
อันนี้คู่นี้ครับสาวน้อยสาว คู่นี้สามหมื่น อ่าคู่นี้นะครับงัวสาวนะครับผมงัวแม่นะครับงัวน้อยหมูนี่ ตัวละตกตัวหมื่นปลายนะครับคู่นี้สามหมื่นนะครับผมนี่ อ่าชุดนี้นะครับชุดนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลนี้อ่าตัวนี้กับแม่เนาะ
อ่านี่ก็สิบเจ็ดกง
สิบเจ็ดเกิงอ่าถึงคู่เลยตัวละกะ
อ่าตัวละสิบ
อ๋อนี่นี่นี่คู่นี้ครับตัวละสิบปลายครับสิบเจ็ดเกิง นี่ครับชุดนี้ของนี่เจ้าของงัวครับลุงสอนครับ อ่าหมวกสีม่วงเนี่ยครับพี่น้องสนใจครับสนใจโทรมา ติดต่อมามาต่อรองเอาครับขอบคุณครับผมมันๆนะครับนี่ครับ อ่าชุดนี้นะครับผมเนี่ยงัวแม่ทั้งหมดนะครับผมนี่ เนี่ย ชุดนี้ครับ เสาแล้วไม่ได้มาเมื่อยแตกไปฉีดยา ได้ไปฉีดยาพักผ่อนนะติดปลายจะสองติดเนี่ยเอามา อ่ะชุดนี้ สี่ตัวนี่ครับ
ครับ
อ่าตัวเท่าไหร่นี่
ตัวที่แปดลวด
ตัวสิบแปดลวดครับผม
ห้องอยู่
เนี่ยห้องอยู่ อ่า แม่เปียวแม่เดียวหมดนะครับหมื่นแปดลวดนะครับผมห้องอยู่สี่แม่นะครับ นี่นะครับ
แต่เดือนปลายก็มีสามเดือนก็มี
อ่าสามเดือนก็มีเดือนปลายก็มีครับพี่น้องครับหื่นนะครับพ่อนะครับผม อ่าสิบแปดนะครับ ลวดมาพอเอาครับมาดูเอาผู้เพิ่งใจก็มาต่อรองราคาเอาครับนี่เจ้าของวัว อ่าลุงจื้นครับพี่น้องสนใจโทรมาครับมาต่อรองเอาขอบคุณครับผมมันมานะครับ อ่ามาพอนี่ครับผม
แม่นะครับเรา
กู้นี้นะครับกู้แม่ลูกครับลูกปูเนาะ
ลูกปู
ลูกปูครับนอนอยู่ห้าน่ะ สีเม็ดมะขามนะครับแม่ผสมแล้วได้กี่ได้กี่วันกี่เดือนนะ
ใช่อย่างตอนรอบมากันสบาย
อ่าได้ผ่านรอบแล้วเนาะ
งั้นตัวฮะตัวนั้นสิบเจ็ดแล้ว
ครับ เนี่ยลูกปูนะครับผม เท่าไหร่ก็
ผมห้องสี่หมื่น
สี่หมื่นห้องอยู่ครับราคาห้องอยู่ครับผมเนี่ย แม่ลูกนะครับคู่เดียวเนี่ยครับผมสี่หมื่น อ่าเนี่ยครับลูกมันนะครับอ่าลูกก็ แดงๆเข้มๆนี่ครับ นี่ชูคู่เดียวครับนี่เจ้าของวัวครับไอแดงเอาครับผมหายหน้าหายตานะครับพี่น้องวงใจโทรมาเนอะใส่เบอร์ไปเถอะมาต่อรองเอาขอบคุณครับไอ้มันมานะครับ
ครับผม
อ่ะนี่แม่นี้เห็นแม่นะครับแถมให้นะครับของจืนครับ อ่าเนี่ยลักษณะนี้นะครับผม อ่าเนี่ย หัว หัวอ่านเนื้อนะครับผมอ่ะ แม่โคงพี่น้องมาพอเอา อ่ะนี่นะครับของลุงจืนนะครับเนี่ยตัวนี้ เอาไปนี่นะครับชุดนี้นะครับ อ่าขยับมานี่ครับ แม่นี้เท่าไหร่
ตัวสี่หมื่นเนี่ย
ตัวสี่หมื่นครับผมอ่า อ่าสาวเนาะ อ่าสาวนะครับงวงงาม เนี่ยชุดนี้นะครับสาวนะครับผม
น้ำนม
นี่นะครับตัวสี่หมื่นครับ หน่วยก้านดีลำตัวดีแข้งขาดีหน้าตางามครับเอา สี่หมื่นครับมองอยู่ตอนนี้ก็แม่น อ่าแม่นี้ก็สี่หมื่น คู่เดียวเนี่ยโอ้สองคู่เออคู่เดียวเนี่ย อ่าสองตัวเนี่ยครับผมมีคู่เดียวกันนี่ นี่ นี่ครับงวงามอ่ะ แม่สาวนี่ครับผมเนี่ย อ่าใหญ่ยาว ตัวละสี่หมื่นอ่าเจ้าของงัวเนี่ยครับผมไอแผนเอาครับ พี่น้องสนใจครับเพิ่งใจมาดูตัวเอามาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับไอ้มันมันครับ อ่าขยับมานี่ครับผมอ่าเป็นกู้แม่ลูกนะครับแม่มุก นี่นะครับลูกมันลูกตัวแม่ <coughs> นี่ครับลูกตัวแม่ครับแม่ลูกนะครับนี่ ห้องเท่าไหร่ก็สามหมื่น
สามหมื่นห้องอยู่
อ่าสามหมื่นห้องอยู่ครับแม่ใหญ่ๆครับในลูกมันครับอ่าลูกแม่ต่อรองได้ครับผมกู้เดียวนี่ครับ อ่านี่ครับ นี่แม่ซื้อเนี่ยอ่าแม่ซื้อแม่ซื้อเท่าไหร่ครับ หมื่นแปดห้าร้อยอ่าห้องอยู่ครับนี่อ่าแม่ซื้อนะครับ <coughs> สิบแปดห้าร้อยครับ นี่นะครับ อ่าชุดนี้นะครับสามตัวครับเจ้าของงัวนี่ครับผมลุงเสานะครับ อ่าพี่น้องสนใจครับเปิงใจโทรมาเนอะผมจะใส่เบอร์ลุงเสาไว้ให้ครับมาต่อรองเอา อันนี้ครับผมเนี่ยนะครับผมไม่ลูกกับแม่ซื้ออ่าไป นี่นะครับพี่น้องครับ อ่าขยับมานี่ครับ อ่าบามันสาวนะครับ อ่าสาวบดนะครับผม อ่าเนื้อตัวดีครับอ่าลักษณะดีลำตัวลึก ขาใหญ่แข้งขางามเอา เนี่ยครับผม
โซนธรรมชาติ
อืมหนุนธรรมชาติครับจุ๊บ ท้องว่างเนาะ
สาวน้อยอยู่
สาวน้อยอยู่ยังไม่ได้ผสมนะครับผม
ไปหน่อย
อ่างาม อ่าเท่าไหร่ก็สาวแปด เท่าไหร่ก็
เก้าแปดเก้าแปดห้อง
สาวแปดห้องอยู่ครับผม อ่านะครับผม
เออ
เนื้อตัวดีครับ สาวแปดราคาห้องอยู่อันนี้หมื่นห้ากะ
ครับ
แม่แม่แยกลูกเนาะ
แยกแยกลูกไปแล้ว
หมื่นห้าเนี่ยมีสองตัวนี่กะชุดนั้นแม่นหรอ
ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
กูน้อยเนี่ยกูน้อยเนี่ย
อืม กูน้อยนั่นตัวไหน
อะไร
หมื่นห้าหมื่นห้ากูน้อยนะ
หมื่นก็ห้าสิบบาท
กูน้อยนะ หมื่นห้า นี่หมื่นห้าอันนี้ของใครของไอ้รันกะ ของไอ้รันกะ อ่ากู้นี้ชุดนี้มันมีสองชุดนะครับชุดนี้นะครับผมของไอ้ล่านะครับเนี่ยจำรูนฟาร์มนะครับนี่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 ชุดนี้นะครับผมเนี่ยชุดน้อยเนี่ยของนี่ครับของไอ้รันเขานะครับปลารันเขาเนี่ย พี่น้องเปิงใจกับโทรมาครับผมชุดน้อยนี่หมื่นห้านะครับผมนี่อ่ะ นี่ ครับผมสองเจ้าครับขอบคุณครับผมมันมานะครับผม อ่าขยับมานี่ครับผม อ่ะ
เออนั่นเนาะ
อันนี้อันอันนี้อันนี้อันนี้หม้อแล้วครับมะนาวละ ผ่านละมาแม่นี้ตัวไหน
สิบสามกึ่ง
สิบสามเกิง
เออ
อ่าสิบสามเกิงแม่เดียวนี่กะ
แม่เดียว
แม่เดียวนี่ครับสิบสามเกิงครับผม อืม
ไอ้พอขึ้นเรียบร้อยละ
อ๋อปอขึ้นนะครับผมนะ เนี่ยนี่เจ้าของงัวครับผม รายงานตัวครับ
เอ่อ ป่าพง
<laughs> เบอร์โทรเบอร์เก่าอ่ะ
เบอร์เก่า
เบอร์เก่านะครับผมอ่า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่แปดสามแปด
สี่แปดสามแปดครับอ่าพงเขานะครับผมพนะคอกทางบรรทาพนะ เนี่ยตัวนี้นะครับผมตัวเดียวอ่าเปิงใจโทรมาครับผมอ่ามันมานะครับผม
ครับผม
ครับ อ่าครับพี่น้องครับนี่นะครับบรรยากาศตลาดทุ่งฟ้าบดวันนี้ครับก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับตาม เศรษฐกิจตาม แรง ครับผมแนวโน้มนะครับผม ก็เห็นใจนะครับผมโอ๊ตเอาครับพี่น้องครับถึงคนเลี้ยงถึงคนซื้อขายนะครับผม ตลาดมันก็ประมาณนี้ครับผม ราคางัวก็ประมาณนี้ครับ โอ๊ตเอาให้มันผ่านปีนี้ไปได้ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีหันก็หลังเขา